สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมและก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามทั้งใหม่และเก่า ทั้งผู้ที่สำเร็จไปแล้วก็ดีนะฮะก็ ฟัง อย่าได้ประมาทในธรรมที่อ.อิสระเอามา บรรยายไว้นะฮะ ธรรมะคือธรรมชาติที่มีในตัวเราทุกคนนะฮะไม่ต้องไป พึ่ง สิ่ง ไม่ต้องไปอยากรู้อะไรนะฮะนอกนั้นมันเลย มันเป็นเจ้ามโนหมดแล้วมันเป็นความไม่ปกติ ถ้ารู้ออกจากตรงนั้นนะ คือเราหลงทั้งหมดนะ หลงทุกอย่าง หลงรู้ หลงเข้าใจ นะฮะแล้วก็ พอไปหลงฟังบางอย่างแล้วก็เขามโนเขาสะกดจิตเราให้เรารู้ว่า ทุกอย่างทุกสิ่งมัน เป็นของไม่เที่ยง นะฮะ จริงๆอาจารย์พูดเรื่องพวกนี้พูดไว้พอสังเกต มันเป็นเรื่องแค่ ให้มโน หรือ ความเป็นตัวตนของเราลดน้อยลงเท่านั้นเองนะฮะ แต่เมื่อไหร่เรายัง ไม่เข้าใจมันเราก็จะไปยึดเอา ธรรมที่เราจำได้ที่เราได้ฟัง ว่าเป็นจริงเป็นจังฮะ อย่างเช่นที่อาจารย์พูดมาหลายๆคลิปเป็นพันๆคลิป คนก็เชื่อว่าสิ่งที่อาจารย์พูดเป็นจริงเป็นจัง ก็เลยนำเอาไป หาลาภสักการะ ต่อหรือหา ประโยชน์เข้ากับตัวเอง แบบผิดๆนะฮะหมายถึง ความยกยอสรรเสริญนะ คือคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งวิเศษจริงๆที่อาจารย์พูด นะ อาจารย์กำลังอธิบายอะไรบางอย่างให้คนได้ฟังได้น้อม ไม่ได้เข้าไปอยากจะรู้ในสิ่งที่อาจารย์อยากไปตีความหมายอยากจะไป จำแนกแจกแจงเหมือนทุก สมัย นี้นะฮะที่ไปทำลายแก่นคำสอนของพุทธเจ้า คือไปจำแนกแจกแจงของพระองค์เป็นความรู้ของตัวเอง นะ โดยที่ตัวเองไม่ได้เข้าถึงหลักธรรมจริงๆมันก็ เลยทำลาย แก่นคำสอนก็การตรัสรู้ของพุทธเจ้านะก็คือเหมือนอาจารย์วิทย์พูดไว้อะมันเป็นเรื่องสมมุตินะฮะ มันไม่ใช่เรื่องจริงๆที่เราจะไปเชื่อว่าสิ่งที่เรารู้นั่นมันเป็นเรื่องจริง ว่า อย่างเช่นที่อาจารย์บอกว่าเมื่อก่อนอาจารย์บอกว่าพวกเธอคิดอะไร เนี่ย หลงคิด รู้ไหมว่าคิดอะไร อย่างเงี้ย นะฮะ คนไปคิดตามอาจารย์ส่วนใหญ่แล้วไปคิดตาม นะฮะแล้วก็ไปมโนเข้าใจไป แบบนั้นยังไม่ใช่นะฮะ เพราะ สิ่งที่อาจารย์พูดเสมอมาว่า ไอ้ ขั้นที่มัน พ้นจากวัฏฏะสงสารเนี่ย ขั้นที่มันหลุดจริงๆน่ะวิมุตติหลุดพ้นจริงๆเนี่ย นะมันสอนกันไม่ได้นะอาจารย์แค่ชี้ทาง นะ ทำไมคนฟังอาจารย์บางคนถึงปลังได้เพราะว่าที่ปลังได้เพราะมันเป็นต้นตำรับคือสาสุนีปฏิหารนะฮะ มันเป็นการตรัสรู้แล้วเอามาอธิบายไว้ทิ้งไว้มันมี พลังมันมีปาฏิหาริย์นะ ฮะมันมีฤทธิ์ เพราะฉะนั้นคนที่ท่องจำจากอาจารย์ไปเนี่ยมันไม่ได้มีฤทธิ์ถึงขนาดนั้นมันแค่ทำให้คนน่ะไปหลงรู้ตามแค่นั้นเองเข้าใจตามแบบนั้นเฉยๆนะฮะ แล้วการที่อาจารย์ทำไว้เนี่ยอาจารย์ทำไว้ฟรีหมดเลยนะให้ทุกคนบนโลกใบนี้ แต่บางคนเขาพลิกไม่ได้ นะฮะ เขาก็ต้องการอยากให้อาจารย์ช่วย ชี้เข้าไป ในขนาดนั้นเลยสอนสดเลยแบบตัวต่อตัวเลยอย่างเงี้ย เท่านั้นเอง มันถึงชัดเจนบางคนฟังอาจารย์แล้วมันเข้าใจนะแต่มันเข้าไม่ถึง สักทีต้องการให้อาจารย์ปลดล็อกหรือเปิดดวงปัญญาให้อาจารย์พอมีเวลาไหมลูกศิษย์มีคิวไหมแค่นั้นเองนะแล้วเราก็จัด คิวกัน ในการสอน นะครับ อธิบายแล้วก็ชี้ปั้งเข้าไปแค่นั้นเอง มันจึงเป็นเรื่องที่ มีแค่อาจารย์เท่านั้นเองไง ที่ทำเรื่องพวกนี้ได้ในโลกใบนี้ นอกนั้นเราก็ต้องฟังแล้วก็เข้าใจตามไปหรือปฏิบัติหรือเพียรให้มากฟังให้มากแค่นั้นนะฮะ คนยังไม่รู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าท่านสอนหรืออาจารย์วิสอนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรให้ยึดให้ถือไม่ได้ให้รู้อะไรนะ ไม่ได้ไปจำได้ไปรู้แล้วก็ไปฟูไปหลงความรู้ไปหลง ความรู้ที่จำมาเนี่ยมันปรุงออกมาสอนหมดเลย แล้วเราก็ชื่นชม คนถึงไปไม่ถึงที่สุดแห่งธรรมเนี่ยฮะ เพราะประมาท พอไปรู้แล้ว เข้าใจแล้ว เชื่อว่าตรงนั้นใช่จริงๆไอ้ในความรู้อะที่ฟังมานั่นน่ะ นะครับ พอได้รู้ได้ พอไปเข้าใจไปรู้มันก็เกิดความสงบขึ้นมาธรรมดา นะฮะแต่มันแฝงด้วยความฟุ้งซ่านแต่ยังแยกความฟุ้งซ่านออกไม่ได้ เขาเรียกว่าสังโยชน์เนี่ยฮะ ความฟุ้งซ่าน ของกิเลสของอวิชชาไง อาจารย์วิทย์จึงบอกว่าถ้าทำลายวิชาไม่ได้คนที่เขาทำลายอวิชชาไม่ได้เนี่ย ถ้าเขาไม่หลงไปซะก่อนเนี่ยเขาก็จะไม่ประมาทในธรรม คนเหล่านั้นถึงต้องมาให้อาจารย์ปลดล็อกให้แค่นั้นเอง ชี้กระแทกให้ว่ามันติดอะไรอยู่แค่นั้นเอง เขาก็รู้เขาก็เข้าใจหมด นะแต่อาจารย์ให้ไม่ประมาทเฉยๆคนที่ฟังคลิปอาจารย์เขาเลยเดินไปถึงที่สุดนะ แต่คนที่ มักง่าย แกะคำพูดของอาจารย์ไปสอนไปเป็นความรู้ของตนไปอ้าง ว่าเป็นธรรมที่ถูกปิด เอามาเปิดเผยใหม่ ไม่มีในตำรานั่นนะ แต่สิ่งที่พูดมาเป็นสิ่งที่ก๊อปจากอาจารย์วิทย์ไปทั้งหมดแล้วไปขยายความ อวดอ้างตั้งสโลแกนของสร้างสตอรี่ของตัวเองขึ้นมาแค่นั้นแหละ มันจะไม่ ถูกปิดมันไม่มีอะไรถูกปิดหรอกครับ ถ้ามันเป็นธรรมชาติที่อาจารย์วิทย์ตรัสรู้แล้วอธิบายมาเป็นภาษาไทย นะฮะ ทุกวันนี้ก็ยังมีพวกไอ้ ธรรมะมันเยอะ มีก็ออกมาการมาโจมตีกันเยอะแยะไปหมด ทั้งฝ่ายโลกฝ่ายอะไรโอ้ยทั้งทนายทั้ง อ้างว่าไม่ตรงต่อพระไตรปิฎกบ้างนู่นนี่นั่น นะฮะ เราอยู่ภาษาไทยฮะเราอยู่เป็นคนไทย คุณก็ต้องใช้ภาษาไทยนี่แหละ เพราะว่าเราเรียนเราเติบโตขึ้นมากับภาษาไทยนะฮะสัญญาเรามีแต่ภาษาไทยการที่จะไถ่ถอนสัญญาเนี่ยจะไปเรียนเพิ่มเติมเพื่ออะไรในเมื่อสุดท้ายก็ต้องเอาออกอยู่แล้วต้อง พ้นออกจากสัญญาสังขารวิญญาณอยู่แล้ว พลิกเป็นอิสระจากตรงนั้นระดับจิตมโนวิญญาณทำลายอวิชชาตนาอวทานความหลงผิด นะฮะ ความหลงยึดมั่นถือมั่น ในสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาเนี่ย นะครับ ไม่ใช่ยึดมั่นในขันธ์ห้านะฮะ เพราะขันธ์ห้ามันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ย มันเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้วแต่มันมีสิ่งหนึ่ง นะฮะที่มันอยากจะ พ้นจากขันธ์ห้านี่แหละมันเลยไปศึกษาแบบผิดๆนะฮะ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับภาษาสมมุติบัญญัติอะไรเลย ชนชาติใดก็ได้ภาษาไหนก็ได้ไม่ต้องเป็นภาษาดั้งเดิมหรือบาลีเลย นะฮะ ผมถึงบอกว่า พอ ไอ้อัตตาตัวตนเนี่ยคือมโนวิญญาณหรืออวิชชาตัณหาอุปทานเนี่ย จิตมโนวิญญาณเนี่ย มันทุกข์บีบคั้นเพราะมันอยู่ในกรอบของขันธ์ห้าใช่ไหมฮะมันอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของคุณนั่นแหละ มันเป็นรูปละเอียดอยู่มันอยากหลุดพ้นมันก็หาวิธีที่จะ ปฏิบัติธรรมแล้วแต่มันจะไปมันจะหาวิธีที่ฝึกสติ ฝึกสมาธิหรือพยายามที่จะอ่านพระไตรปิฎกอ่านศึกษาตำราพุทธวจนะหรือ พระอภิธรรมหรือไปเจตนาดูจิตดูอะไรนะ ดูความคิดดูอารมณ์นั่นแหละ ตัวมันทั้งนั้นนะฮะ มันจะไปตันที่ตัวมันหมดเลย ผมบอกว่าเนี่ยตัวมันเนี่ย มันว่างมันว่างจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์แต่มันยังมีมันว่างอยู่ คือมันเข้าใจหมดอ่ะคือมันว่างเพราะมันเข้าใจไงว่ามันว่าง คือมันรู้จักอ่ะแต่มันไม่รู้จักตัวมันเอง ว่าตัวมึงนั่นแหละตัวสุดท้ายมึงเลยคาอยู่เนี่ย คาความรู้อยู่เนี่ยรู้ว่านี่ ก็รู้แล้วนี่ก็รู้แล้วนี่ก็รู้แล้วนี่ก็รู้แล้วรอบตัวหมดเลยแต่ตัวมึงอะไม่รู้ อาจารย์วิทย์ จัดการตัวนี้ ตัวนี้เลยคืออัตตาตัวตนของเราตัวที่มันอยากหลุดพ้น อยากพ้นทุกข์พอมันไม่ได้ความรู้เนี่ยมันก็คิดว่าตัวมันหลุดพ้น มันประมาทไงมันคิดว่ามันเข้าใจหมดแล้วขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวใช่ตน มันถูกครอบงำอยู่ผมจะบอกว่าทุกคำพูดที่ปรุงแต่งออกมาเนี่ยทั้งหมดความรู้ที่มันจำมาเนี่ยมันรู้หมดแล้วอะเขาเรียกว่ามานะ นะฮะ พอมันรู้อย่างนี้แล้วถ้ามันไม่เกิดตัณหาอยากไปสอนคนนะมันก็จะเข้าถึงหลักอวิชชาเลย พอมันเกิดตัณหามันก็เกิดอุปทานไงมันก็ไปไม่ถึงอวิชชาไงมันก็ทำลายตัวเองไม่ได้ไปไม่ถึงตัวปัญญาจริงๆนะ ที่สุดแห่งธรรมก็เรียกเพื่อดับตัวมันเองเนี่ยก็จบ ไอ้สิ่งที่มันรู้เนี่ย มันก็เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วมันมีในขันธ์ห้าซึ่งไอ้ตัวนี้มันไปดัดจริตดัดแปลงเฉยๆนะ ไปสร้างความรู้ที่มันละเอียดขึ้นเฉยๆนะ <laughs> แต่ความรู้ที่ปกตินี่เราก็รู้กินร้อนอ่อนแข็งอิ่มแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ควบคุมไว้ไง บีบคั้นอยู่ก็คือตัวนี้แล้วมันไปสร้างความรู้พวกนี้ให้มันละเอียดขึ้นมันก็เลยบล็อกตัวมันเองไว้แค่นั้นเอง แต่มันเข้าใจว่ามันจบกิจมันหลุดพ้นมันว่าง มันอิสระ มันคิดเอาอะ มันมโนเอาอะที่เขาบอกว่ามโนมโนนั่นน่ะ แต่มันยังไม่เป็นปัญญาไง ไอ้ตัวมโนนี่มันก็มีสติของมันอยู่แล้ว เพราะมันอยู่ในขันธ์ห้าไง แต่มันปฏิเสธขันธ์ห้า คือมันศึกษาจนรู้ว่าขันธ์ห้านี่ไม่ใช่ตัวใช่ตนไง อาศัยสัญญาที่ได้ยินได้ฟังมาแล้วมาประมวลมาพิจารณามาปรุงแต่ง แล้วก็เกิดองค์ความรู้ขึ้นมาแค่นั้นเองนะฮะ จากที่มันรู้แต่ทางโลกเนี่ยพอมันมารู้ทางธรรมมันเลยเกิดองค์ความรู้ของมันขึ้นมา มันไม่ใช่ปัญญาแท้ นะฮะที่คนมาฟังอาจารย์วิทย์เนี่ยจนตัวนี้จากมันโง่ๆมันไม่รู้อะไรเลยเรื่องทางธรรมน่ะมันก็วนหาปฏิบัตินั่งสมาธินู่นนี่นั่นแล้ว หลายปีมานี้ที่อาจารย์อธิบายเรื่องความคิดปรุงแต่งมันเนี่ยเห็นไหมคิดปรุงมันไม่เที่ยง มันไม่มีอะไรตัวนี้มันก็เลยมาเรียนรู้มาฟังมันก็ได้ความรู้องค์ความรู้ตรงนี้แต่มันประมาทไงฮะเพราะไอ้องค์ความรู้ที่ได้มาเนี่ย เป็นสิ่งที่จะทำให้มันรู้ว่าทุกอย่างเนี่ย มันไม่เที่ยงจริงๆนะ แต่ว่า มันดันไปหลงความรู้ถ้ามัน ยังไม่ประมาทในธรรมอาจารย์มันก็จะว่าเอ้ยรู้แล้วทำไมแต่มันมีบางอย่างที่เหนียวรั้นอยู่ ก็เข้าใจหมดแล้วแต่ทำไมรู้สึกลึกๆว่ายังมีเรารู้อยู่วะ มันยังไม่ถึงที่สุดเนี่ยถ้ามันไม่ประมาท มันยังมีการฟุ้งซ่านเทียบเคียงนู่นนี่นั่นอยู่ตรงเนี้ย วิเคราะห์อยู่ เห็นไหม ถ้าไม่ประมาท มันก็จะรู้ตัวมันเองว่า มันยังไม่จบแต่มันรู้ทุกอย่างแล้ว ก็มันเลยสะกิดตัวมันเองว่าเหลือเรานี่แหละมันมีบางอย่างอยู่ที่ยังเหลียวรั้นอยู่ ยังรู้อยู่ว่าไม่ใช่ที่สุดตรงนั้นเอง ที่มันจะตามหาพุทธะที่แท้จริง คือออิสระ บางคนมาหาออิสระแล้ว แต่ไปหลงความรู้ตรงเนี้ยทิ้งออิสระไปไปยึดเอาความรู้ตรงเนี้ย วาสนาไร้วาสนา เข้าไม่ถึงพุทธะ ทิ้งออิสระก็ทิ้งพุทธะนะครับ ผมต้องบอกว่าขั้นสุดท้ายเป็นขั้นละเอียด คนถึงได้แค่ตรงเนี้ย บนโลกใบนี้ คนที่ดับตัวเนี้ยเขาก็ไม่รู้มันไม่ได้ความรู้มันไม่รู้อะไรไงมันหมดแล้วไง ก็คือไม่สามารถอธิบายอะไรได้ลูกศิษย์ลูกหาก็ที่ฟังอยู่ก็เลยทำตรงนี้ไม่ได้ก็เลยไม่ได้รู้อะไรที่ละเอียด สร้างความรู้ไม่ได้แกก็เลยให้ไปนั่งสมาธินั่งนู่นนั่งนี่เหมือนหลวงตามหาบัวน่ะ แกไม่มีองค์ความรู้ขึ้นมาจากการตรัสรู้เพราะในขณะที่แกรู้ทั้งหมดแล้วแหละเหลือตัวแกเองตัวตนของแกหรืออัตตาแกดับตัวนี้อวิชชาตัวนี้ดับปั๊บมันก็ไม่รู้อะไรพวกนี้มันก็เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วขันธ์ห้า แกเหมือนหมดความรู้ไปเลยไม่รู้จะบอกยังไง แล้วแกไม่ได้ตรัสรู้องค์ธรรมขึ้นมาอีก แกก็เลย ไม่แตกฉานอธิบายไม่ได้ในส่วนที่มันดับไปแล้วอ่ะ แล้วจะเชื่อมโยงให้คนน่ะ เข้ามา เห็นตามแล้วหลุดออกมาตามแกน่ะแกไม่มีวาสนาตรงนี้ไม่ได้มีบารมีสร้างมาตรงนี้ แกก็เลยเงียบๆไปแกก็ได้บอกแต่ขันธ์ห้าไปปฏิบัติไปพุทโธไปอะไรเอา แกบอกตัวนี้ไม่ได้ไงตัวมโนวิญญาณเนี่ยว่ากูหลงอยู่ตรงเนี้ย ตัวไอ้ตัวเนี้ยพากูหลง นั่นแหละ แล้วไอ้ตัวเนี้ยพวกมึงอ่ะมันที่กูออกไปปฏิบัติก็ออกไปปฏิบัติตัวนี้ ถ้ากูสอนกูก็สอนปั๊บกูอธิบายไปปั๊บว่าต้องอย่างนี้อย่างเงี้ย ไอ้ตัวนี้มันก็ไปรู้ พอไปรู้มันก็ เหมือนเดิมหลงเหมือนเดิม หลงรู้เหมือนเดิม นั่นแหละฮะ ทำไมหลวงตามหาบัวท่านถึงไม่สอนท่านถึงไม่บอกว่ามึงอย่าทิ้งพุทโธนะ เพราะตรงสุดท้ายแล้วมันสอนไม่ได้ไง เพราะแกไม่มีบารมี คือไม่มีองค์การตรัสรู้ธรรมคือสัมมาสัมโพธิญาณขึ้นมาได้ แกได้แค่อาสวัคยญาณแค่นั้นเอง สัมมาสัมโพธิญาณคือมันสูงขึ้นไปอีก เขาเรียกว่า อะไรอะ พุทธะอะ สาวกพุทธะหรือ เขาเรียกอะไรวะอนุรุทธพุทธะหรืออะไรเนี่ย นั่นแหละที่เขาเรียก ผู้มาสารงานต่อจากพระพุทธเจ้าแค่นั้นเองเหมือนที่ผมตอนที่ผมฝันเห็นพุทธเจ้า ไปไหว้พุทธเจ้าหลายๆคนใส่ชุดขาวแล้วพุทธเจ้าชี้มาทางผม ให้คนทุกคนกราบผมแค่นั้นเอง ตอนนั้นนะ ท่านนะฮะ เพราะว่าผมอธิษฐานอยู่แล้วไง สมัยนั้นว่าขอให้ลูกได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนพุทธเจ้าแล้วลูกจะช่วยคนต่อไปแต่ผมปรารถนาเป็นแค่โสดาบัน ตอนนั้นนะ แต่เวลาอธิษฐานจิตนะ ก็ ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนพุทธเจ้า เนี่ย แต่ปรารถนาว่าไม่เกิดเจ็ดชาติก็ดีแล้วเพราะเราเป็นแค่ฆราวาสอยู่ครองเรือนไม่ได้ออกบวช มันก็เลยปังเป้าไว้แค่นั้น นั่นแหละมันเกินคาดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นหลังจากที่ผมหลุดผมก็เหมือนหลวงตามหาบัวนะ พอพลิกออกมานะ มันก็ไม่รู้จะไปบอกคนยังไง นะแต่มันมีบารมีมีวาสนา ที่ได้สั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติมันเลยเกิดองค์ความรู้ตรัสรู้ธรรมขึ้นมานะของมันเอง ไม่ได้เจตนาที่จะไปกระทำมันนะมันถูก อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งนิมิตฝันว่าได้กราบพุทธเจ้าแล้วพุทธเจ้าชี้ทุกคนกราบ ผมแล้วก็ได้อธิษฐานว่าขอให้ลูกได้ดวงตาเห็นธรรม แล้วลูกจะช่วยคนต่อไปอาจจะเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่าผมไม่รู้ทำให้ ความรู้มันไหลออกมา จากหลุดแล้วนะฮะมันมีองค์ความรู้แล้วมันเริ่มแยกแยะหลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย และนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายที่หลงกันมาตลอดและแยกเรื่องสวรรค์นรกออกมาทั้งหมดมันเป็น เขาเรียกว่าสัมมาสัมโพธิญาณสูงสุดค่อยไต่ระดับเข้าไปสู่ความสูงสุดมันก็เลยแตกฉานในอรรถในธรรมเท่านั้นเองคือเอามาอธิบาย7 ปีเนี่ย ทำให้ทุกวันนี้คนก๊อปผมไปเต็มไปหมดเลยเห็นไหม แต่ไม่เคยเอ่ยชื่อผมหรอก คนเหล่านี้ มันถึงถูกปิดตายไงต้นตำรับ แก่นคำสอนเลยถูกปิดตายเหลือแต่เปลือกกับกระพี้ที่เอาไปสอนต่อกัน ทุกคนก็อยาก ได้ คำชมเชยนะความยกย่องสรรเสริญ ไม่เหมือนอาจารย์วิทย์ด่าคนเพื่อกระแทก ได้รับแต่คำดูถูก นะฮะ พูดไปปั๊บเขาก็ด่าเขาว่าเขาดูถูกแล้วเองฉลาดเกินเก่งสอนผิดบ้างเพี้ยนบ้าง อวดฉลาดเก่งอยู่คนเดียวอะไรสามารถประมาณนั้นเพราะอาจารย์วิทย์กระแทกไงกระแทกมโนวิญญาณตัวนี้ นะฮะ แต่คนพวกนั้นน่ะ เขาเอาความดีมาล่อเอาสตอรี่เขาไม่ได้ก๊อปไปหมดนะ เอาเป็นไปบางส่วน เอาแค่ความรู้ นะความจำ แต่ยังไม่ได้เห็นความจริง มันเป็นเหตุผลอย่างนี้เองทุกคนเลยไม่กล้าเอ่ยชื่ออาจารย์วิทย์ไง เพราะอาจารย์วิทย์ด่ามัน ด่าทุกคน แต่ไม่ได้เอ่ยชื่อหรอก บางที มันร้อนตัวพวกนี้เพราะมันก๊อปของอาจารย์มันก็เลยรู้ว่าก๊อปสิ่งที่อาจารย์พูดมันก็เลยรู้ เพราะว่าอาจารย์ว่าไปพวกมึงก๊อปปุ๊บปั๊บไอ้พวกที่ก๊อปไปปั๊บมันก็ไม่กล้าเอ่ยไง มันไม่กล้ายอมรับ เห็นไหมฮะ พอลูกศิษย์ไปถามมันก็บอกว่าโอ้ยมันถ้าถึงทำจริงๆจะเป็นอย่างนั้นเลย วิปลาสแล้วนั่นก็ว่ากันไป ถ้าเขาถามว่าอาจารย์สมัยก่อนอาจารย์จะไม่ได้สอนแบบนี้ ท่านอาจารย์ทำไมพูดเหมือนอาจารย์วิทย์เลยเดี๋ยวนี้ มันก็ไม่กล้าตอบหรอกแถ พวกนี้ ผมนึกบอกว่าเนี่ย มันเป็นอย่างนี้แหละทุกคนไม่กล้าเอ่ยชื่อผมหรอก เพราะ กลัวไง กลัวคนจะศรัทธาความจริงไง ไม่ศรัทธาตัวเอง เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ผมมาพูดเป็นเรื่องจริงที่ผมเตือนไปอ่ะ พวกคุณไปสร้างกรรมให้เขาติดกรรมอยู่ตรงนั้นแค่ความรู้นั่นน่ะ ไม่ปลดปล่อยให้คนอื่นเขาได้ถึงธรรมจริงๆแท้ๆดันก๊อปก็เหมือนเสกโลโซแทนที่จะให้เขาฟังเสกเพลงเสก โลโซต้นตำรับ พวกนี้ก็ไปก๊อป ได้พันแผ่นเสียงที่มีคุณภาพ คือคนเรามันเลวและยำอยู่แล้วฮะมันก็ชอบหากิน อาศัยคนอื่น ก๊อปปี้คนนู้นคนนี้มาหากินไม่มีทรัพย์สินทางปัญญาเขาเรียกว่าไม่มีความรู้ทางไม่มีปัญญาเป็นของตัวเอง ไม่มีความสามารถ นะฮะ ครับ นี่แหละทางโลกก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเห็นเขาทำอะไรดีก็สมัยผมขายลูกชิ้นนะผมขายดีเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะลูกชิ้นผมดีผมโอเกตดีน้ำจิ้มผมอร่อย เพราะคนเห็นขายผมขายดีแม่งมาขายล้อมผมหมดเลยมาแข่งกับผมหมดเอาลูกชิ้นลูกเบลเลอร์10 บาทลูกชิ้นปลอมอะ ไม้ใหญ่ๆอะบางคนก็พยายามเอาลูกชิ้นแท้แต่น้ำจิ้มมันไม่ได้ไง สุดท้ายก็ขายไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นนะฮะ ผมมาเจอมาเยอะ ผมขายของยังมีคนก๊อปปี้ผมเลยเห็นผมขายดีก็มาแข่งกับผม นั่นแหละ ผมทำด้วยคุณภาพผมค้าขายเนี่ยถ้าของไม่อร่อยผมโยนทิ้งเลยเพราะผมเป็นคนชอบกินของอร่อย นะฮะผมเป็นคนแบบนี้จริงๆ ทุกคนมากินของผมจะต้องอร่อย เวลาผมขายของอ่ะ กินจนหมดเขาก็ชมเราชมด้วยฝีมือเรา นะฮะที่เราทำอร่อยจริงๆผมไม่ได้ขายของเพื่อจะหาเงิน นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผม ไม่ใช่ตัวตนของผมนะ คือผมเป็นคนชอบกินของอร่อยบางทีผมไปซื้อของไม่อร่อยมาเนี่ยผมทิ้งหมดเลยนะ ผมในเมื่อผมชอบกินของอร่อยผมขายของผมก็ต้องให้คนกินของอร่อย นั่นคือเบื้องต้นเลยนะฮะเงินทองมาทีหลังผมเชื่อว่าถ้าของอร่อยยังไงก็ขายได้เรื่อยๆมีลูกค้าประจำ ฮะ แค่นั้นเองทำให้เขามีความสุขแล้วเขาจะนึกถึงเรา นี่คือทางโลกผมเป็นอย่างนี้เลย ทางธรรมผมถึงทำแท้ๆออกมาไง ให้คนถึงทำแท้ไง นะครับ เพราะฉะนั้นผมสรรหาทุกสิ่งทุกอย่างวัตถุดิบอะไรที่จะทำให้มันอร่อย ราคาก็จะสูงหน่อย ปรับตามราคาเพราะผมใส่ของดีไงผมก็ทำอย่างนั้น นี่ไงฮะ คนมันไม่เข้าใจหรอกคนมันสุขเผาเอาเผากินคนมันมักง่ายสันดานมันหยาบ บางคนขายของเนี่ยคนร้านค้าเยอะแต่ไม่มีความอร่อย นะครับอาศัยโปรโมทสินร้านค้านู่นนี่นั่นสารพัด คือหลักการของผมเลยในทางโลกนะ และในทางสอนธรรมะนะ ทางโลกของที่ผมขายจะต้องดีจะต้องอร่อยถ้าไม่ดีไม่อร่อยผมไม่ขายเพราะคนเอาไปกินแล้วเขากินครั้งเดียวแล้วเขาก็เสียความรู้สึก นั่นเอง โอเค คลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะฮะ สาธุครับสวัสดีครับ